ไปจ้าคนสวย
กำลังทำเลขพัสดุให้ลูกค้าอยู่
เยอะไหมไหนดูหน่อยดิ
สุดๆ นี่นั่งทำทั้งวันเลย อันนี้ประมาณ200กว่าคิวแล้วมั้ง
โอ้ทั้งหมดกี่คิว
เยอะมาก
ป้าดนี่นั่งทำอยู่อเมซอนเหรอ
ตอนนี้กำลัง ใช่ ตอนนี้กำลังเคลียร์ออเดอร์นะคะ ทุกคนก็คือน้องก็จะได้เช็คว่าใครได้รอบนี้บ้าง ได้ถึงคนไหนแล้วคนไหนไม่มีชื่อนะคะ ก็คือจะเช็คให้ละเอียดเพื่อที่จะไม่ให้ตกหล่นเนาะ จะได้ไม่ต้องให้พี่ๆที่โอนแล้วอะรอ ใครที่สนใจนะคะ พันหอมเลยนะคะ ตอนนี้คือแกฉันจะบอกว่าแชทฉันแตกแตนมากเลยนะ
อืม
เยอะมาก แต่น้องก็ยังไม่ได้ตอบเลย เพราะว่ายังไม่ว่างนะคะกำลังนั่งทำเลขพัสดุ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีจำนวนจำกัดเนาะ
แต่ตอนนี้หมดแล้ว
อืม
ของเดือนนี้นะ ทุกคนต้องรอเปิดรอน้องก้อยเปิดจองเดือนหน้านะคะ สามารถสั่งจองได้ตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายนนะคะ เต็มวันไหนปิดจองวันนั้นนะคะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่เปิดเพราะว่าอะไร เพราะว่ายังไม่รู้ว่ารอบพฤศจิกาจะขายได้กี่กิโล ไม่รู้ว่าจะเปิดขายได้กี่กิโลนะคะ
อืม
ก็คือวันที่1ปุ๊บก็คือทักได้เลยนะคะ และนี่ก็คือ ที่น้องก้อยไม่ได้ตอบวันนี้นะทุกคนคือมันเยอะมากจริงๆเยอะมากแล้วทีนี้แบบ
อืมเยอะมาก
คือเราตอบไม่ได้ เพราะว่าเรามัวแต่ทำอันนี้อยู่เนาะพี่ๆที่ทักมาก็นี่นะคะน้องก้อยขอแจ้งเป็นคลิปเลยแล้วกันว่า สั่งจองวันที่1พฤศจิกายนได้เลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวขอตัวไปทำงานต่อกันนะคะ
<laughs>